อยากก้าวให้ไกลลงทุนให้ตัวเอง หนึ่ง ลงทุนความรู้ ข้อดีของการมีความรู้ติดตัวก็คือไม่มีใครสามารถเอาจากเราไปได้ คงไม่มีการปล้นกันระหว่างทาง หยุดมีความรู้อะไรเอามาให้หมดไม่งั้นตาย คือความรู้ที่เราหาได้จะติดตัวเราไปตลอดชีวิต ให้อ่านหนังสือที่เราสนใจ ฟังพอดแคสต์หรือว่า YouTube ที่ให้ How to ในการเสริมความรู้ทักษะแล้วก็ความคิดใหม่ๆ เข้าอบรมสัมมนาคอร์สที่ทำให้ชีวิตของเรา up level ขึ้นไปได้ หรือไต่ถามพูดคุยกับคนที่เขาสำเร็จในวงการที่เราสนใจ ความรู้ที่เขาให้จะมีค่ายิ่งกว่าสิ่งที่อยู่ในตำรา เหล่านี้เป็นการลงทุนที่คุ้มค่า เพราะจะทำให้ชีวิตของเราก้าวขึ้นมาจนได้สิ่งที่ปรารถนาใดๆอีกไม่นาน สอง ลงทุนสุขภาพ ถ้าสุขภาพเป็นคำตอบสำคัญของความสุขความสำเร็จและความก้าวหน้าของชีวิต ก็อย่าละเลยที่จะลงทุนให้สุขภาพด้วยนะครับ นอนหลับสนิทให้เพียงพอต่อคืน หกถึงแปด ชั่วโมง ทานอาหารที่ดีมีประโยชน์ ลดอาหารที่เป็นโทษกับร่างกาย เช่นน้ำตาล ของมันของทอดอาหารแปรรูป หรืออาหารที่มีโซเดียมสูงๆ ออกกำลังกายเป็นประจำอย่างน้อย สาม ครั้งต่อสัปดาห์ และให้เปลี่ยนรูปแบบการออกกำลังกายบ้าง อย่าทำซ้ำๆนานๆ เพื่อท้าทายให้ร่างกายของเราแข็งแรงยิ่งขึ้น บริหารความเครียดให้ได้ นั่งสมาธิฝึกฝนจิตใจ ชีวิตต้องใช้ทั้งร่างกายและจิตใจ ทำงานและฟันฝ่าปัญหาอีกมากมาย การลงทุนให้สุขภาพใจและกายจะทำให้เรายืนหยัดสู้ได้ในทุกสถานการณ์ สาม ลงทุนเพิ่มทักษะ ลองสำรวจดูให้ดีว่าทักษะอะไรถ้าเรามีจะทำให้งานดีเงินดีและชีวิตมีแต่ความก้าวหน้า ถ้ายังไม่มีก็ลงทุนหาทักษะนั้นมาใส่ให้ตัวเองให้ได้ เช่นในคนที่ต้องประกอบอาชีพในการใช้ภาษาต่างประเทศ เช่นมัคคุเทศก์ นักแปลเอกสารหรือว่าล่าม ก็จำเป็นจะต้องมีทักษะทางภาษาต่างประเทศ หรือคนจะไปเรียนต่อที่ต่างประเทศ ก็ต้องฝึกฝนทักษะภาษาต่างประเทศ ประเทศที่ตัวเองจะต้องไปนั้นให้เชี่ยวชาญหรือใครอยากจะขายของออนไลน์ แต่ไม่มีความรู้หรือทักษะด้านนี้ ก็ต้องเรียนรู้และฝึกฝนจนชำนาญ จนสามารถขายของออนไลน์ได้ ก็จะทำให้เพิ่มช่องทางในการขายขึ้นมาได้อีกหนึ่งช่องทาง หนึ่งทักษะใหม่ที่เพิ่มเข้ามา จะทำให้ comfort zone ของเราขยาย ขีดจำกัดของเราถูกทำลาย และมีช่องทางใหม่ๆ ให้ชีวิตของเราได้ก้าวเดิน สี่ ลงทุนวางแผน เมื่อก่อนจะไปไหนให้ถึงได้เขาใช้แผนที่ แต่เดี๋ยวนี้เขามี จี พี เอส หรือใช้ Google Map นำทาง ชีวิตคนเราก็เช่นเดียวกัน จะไปถึงจุดหมายปลายทาง ก็ต้องมีเป้าหมายและการวางแผนที่ดี เช่น วางแผนชีวิตจะเรียนด้านไหนประกอบอาชีพอะไร รู้ว่าความฝันของตัวเองคืออะไร และต้องทำอย่างไรจะให้ได้ตามที่เราฝันนั้นมา วางแผนการทำงาน ทำงานอะไรต้องทำไปกี่ปีถึงจะขึ้นระดับไหน หรือทำงานนี้แล้วจะต้องทำงานอะไรอีกต่อไป วางแผนการเงินใช้เท่าไรเก็บออมเท่าไร ทำอย่างไรให้เงินงอกเงยขึ้นมา หรือเอาไปลงทุนอะไรอย่างนี้เป็นต้น เรือที่แล่นไปโดยไร้จุดหมายที่จะไป ต่อให้มีเครื่องยนต์ที่มีกำลังแรงแค่ไหน ก็ทำได้แค่ล่องลอยอย่างไร้ทิศทางอยู่กลางทะเล